สวัสดีค่ะ จุดแรกนะคะที่เรามาไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมนี้จะเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมหยกเฉียวนะคะ มีชิ้นเดียวในประเทศไทยที่งดงามเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมอวโลกิเตศวรสหัสพุทธสหัสเนตรอวโลกิตนะคะ พูดง่ายๆก็คือพระแม่กวนอิมพันเนตรพันกรพันมือพันตานั่นเอง จุดแรกของเราเลยนะคะ เราเตรียมผลไม้เนี่ยจุดแรกของเราเลยจะต้องถวายส้มก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ พวงมาลัยนะคะ เราควรจะต้องวางไม่ควรหันชายเนี่ยมาหาตัวนะคะ เพราะเรากำลังสักการะพระองค์แล้วพระองค์ก็จะหยิบเอาไปนะ แต่ถ้าเราหันมาหาตัวเหมือนเราหยิบมาหาตัวเรานะคะ ตอนนี้เราจะหันพวงมาลัยออกข้างนอกนะคะกับส้มสี่ลูกนะคะ ส้มเปรียบเสมือนความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน แล้วก็เปรียบเสมือนความร่ำรวยนะคะ ความมียศมีเกียรตินะคะทำมาหากินอะไรก็จะเจริญรุ่งเรือง ดังนั้นจุดแรกนะคะที่เราจะถวายสักการะพระองค์นั้น ควรจะเป็นภาชนะสีขาว แล้วก็เป็นส้มและเป็นพวงมาลัย แล้วการตั้งไว้นะคะ ควรจะตั้งไว้กึ่งกลางนะคะ ควรจะตั้งไว้กึ่งกลางเนาะ ที่เราจะทำการถวายพระองค์นะ จัดให้สวยงามนะ ใครจะมาทำยังไงก็ช่างเราไม่ต้องไปนี่เราคิดว่าเราถวายในสิ่งที่งดงามสวยงามที่สุดนะทุกคน นะโมกวนสิอิมผูสักนะโมกวนสิอิมผูสักนะโมกวนสิอิมผูสัก ให้ยกขึ้นเกินระหว่างคิ้วของตัวเองนะคะ ข้าพเจ้าขอสักการะบูชา เครื่องบรรณาการนี้แด่องค์พระโพธิสัตว์ สหัสพุทธสหัสเนตรอวโลกิเตศวร พระโพธิสัตว์กวนอิมพันมือพันตา พระองค์อยู่ณสถานที่ใด ขอพระองค์จงโปรดเสด็จลงมารับเครื่องสักการะของข้าบาทในกาลครั้งบัดนี้เถิด ข้าพเจ้าขอสักการะพระองค์ด้วยเสียงกล้าว ข้าพเจ้าขอบูชาพระองค์ และข้าพเจ้าขอสวดวิงวอนพระองค์ให้เสด็จมาณกาลบัดนี้เถิด ตั้งใจถวายนะคะ พุทธังสัมฤทธิ์ผล ธัมมังสัมฤทธิ์ผล สังฆังสัมฤทธิ์ผลนะคะ แตะลงที่หน้าผากนะคะ เหมือนให้หน้าผากของเราลงที่ตรงนี้แตะที่หน้าผากปึ๊บ ยกขึ้นนิดนึง เบาๆประนมมือไว้ แล้วก็แตะอย่างนี้นะคะ ขาต้องชิดกันนะคะ ไปหาข้างหน้าพระองค์นะคะ เสร็จแล้วเงยขึ้น แล้วก็ตัวก็เริ่มลง แล้วก็ยกขึ้น ครั้งหนึ่ง ยกขึ้นครั้งที่สอง ยกขึ้นครั้งที่สาม และโค้งตัวลง อันนี้เป็นการสักการะพระองค์ด้วยเศียรเกล้านะคะการทำแต่ละครั้งจิตวิญญาณของเราจะต้องน้อมถึงพระองค์จริงๆสักการะถึงพระองค์จริงๆเพื่อที่จะเชื้อเชิญให้พระองค์เนี่ยเสด็จมาให้พลังบารมีของพระองค์มารับของของเราดังนั้นเราจะต้องทำด้วยจิตศรัทธาที่มีต่อองค์พระโพธิสัตว์นะคะด้วยจิต ญาณของเราอันบริสุทธิ์และพระองค์จะรับรู้การถวายของเราอันนี้เป็นจุดแรกนะคะเดี๋ยวเราจะมาชมจุดที่สองกันนะคะขอบคุณสวัสดี